อ้าวมามามาสี่โมงห้าสิบวันที่ยี่สิบเก้านะครับบังโตจะสอบออกส่งของไปรษณีย์ให้ ท่านลูกค้าวันที่สองนะใครจะสั่งอะไรก็สั่งไว้ก่อนเลยนะครับไปรษณีย์ปิดวันที่สามสิบ สามเอ็ด หนึ่งนะครับจะส่งออกส่งของให้พี่ๆเพื่อนๆวันที่สองนะ ดูหน้าวังดิต้นใหญ่มาก นี่ หน้าวังแล้วก็มีราชินีราชินีมีหนึ่งสอง สาม อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สี่ห้าหกโอ้ราชินีอยู่ตรงนู้น ราชินีเพาะเม็ด ราชินีเพาะเม็ดมันจะย้วยๆหน่อยนี่ต้นนี้เมนสวย นี่หน้าวัง สวยเวอร์ นะครับต้นเดียวห้าร้อย ต้นเดียวห้าร้อยสามอะไรนะ ห้าต้นสองพันอืม เออห้าต้นสองพันนี่หน้าวังมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนี่นี่ตัวตัวแม่กระเดิดเจ็ดนะครับแปดนะครับมีแปดต้น นะครับมันมีอยู่แค่นี้นะไซส์เล็กนี่นี่จะพามาดูอันนี้แหละตอลีลา ไอ้ตอเล่นรากแนวบอนไซนี่ นี่ดอกตัวแดงตัวนี้นี่มัน มันมันแดงแบบ แม่ นี่ อันนี้ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ใช้อะไรอะไรทั้งนั้นเลยนะกล้องเรียวๆเลยนะ บางคนเขาต้องเติมอะไรเติมเอฟเฟกต์เติมอะไรให้มันสวยขึ้นนี่ไหมฮะบางโตเอาอย่างนี้แหละโทรศัพท์บางโต Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ยี่ห้อแพงอะไรเป็นรุ่นธรรมดาธรรมดากล้องก็ใช้ได้แหละ นะครับนี่ ตาเนื้อจะเห็นได้สวยกว่าในกล้องนะครับอันนี้เราบอกเลยนี่แดง แดงตัวนี้ ที่บางโตแต่งรากไว้เนี่ย ต่อแนวบอนไซเนี่ยดูดิ นี่ดูดอกโอ้โห สวยต้นนี้ขอพันห้านี่ไงดอกบานแล้วต้นนี้ไงที่เป็นเนี่ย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 บางโตบอกมันสวยมากเลยนะมันเป็นลูกไม้เนี่ยดอกสองชั้นสวย สวยเวอร์เนี่ย เห็นไหม เนี่ยตอใหญ่เบ้อเร่งเลยเต็มสองปี๊บห้าเสาธรรมชาติด้วยเนี่ย ตรงบอกต้นนี้มันสวยมากนะมันเป็นลูกไม้เนี่ยไม่มีใครเอาไปเหรอมัน ไออีกต้นอีก อีกสองต้นนี่อีกสองต้นไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเหลือต้นสุดท้ายแล้วเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยสวยมากเนี่ย อันนี้ก็ขอพันห้าค่าส่งเก้าร้อยห้าสิบ ใครจะเอาสองต้นเนี่ยบางโตจัดโปรโมชั่นปีใหม่นะบางโตจัดโปรโมชั่นปีใหม่หลังปีใหม่แล้วอ่ะหลังวันที่สองไปแล้วก็ไม่ไม่ก็ มันคงไม่อยู่ถึงหรอกถ้าจัดโปรโมชั่นอย่างเงี้ยไปแน่ๆ สองต้นเนี้ยเอาแค่สองพัน ลดเลย สองต้นเนี้ยเอาแค่สองพัน สองต้นเลยนะสองต้นเนี้ยเนี่ยต้นละพันห้าเนี่ยสองต้นเนี้ยเอาแค่สองพัน ค่าส่งก็ให้บางโตสามร้อยนะค่าส่งต้นละร้อยห้าสิบนี่ ไม่ต้องกลัวถ้าค่าส่งเหลือบางโตรีบโอนคืนถ้าส่วนใหญ่มันจะไม่เหลือดิเออค่าส่งเหลือบางโตโอนคืนถ้าค่าส่งไม่พอบางโตออกให้ เนี่ย ต้นละพันห้าใช่ไหมสองต้นเนี้ยสองต้นเนี้ยบางโตเอาสองพัน บางโตถึงบอกบางโตต้องรอดอกพี่ๆเพื่อนๆหลายคนก็รอดอกว่าเออดอกมันตัวไหนวะที่บางโตบอกมันสวยจังมันสวยจังเนี่ย เนี่ยบางโตเดินลงมาเห็นออกดอกมันเริ่มบานแล้วบางโตก็ลงคลิปเลย เพราะว่าบางทีอ่ะพี่ๆเพื่อนๆต้องเข้าใจบางโตอย่างนะบางโตไม่ได้เร่งเร่งปุ๋ยดอก เพราะนั้นไม้อ่ะมันดอกมันจะมาตามธรรมชาติแบบนี้มันจะมีนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นก็รอบางโตหน่อยอย่างต้นเนี้ยลงมาเป็นขึ้นขึ้นขายเป็นอาทิตย์แล้วใช่ไหมดอกมันไม่บาน มันก็เลยแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่เนี่ย แต่พอดีช่วงปีใหม่ด้วยอ่ะบางโตก็อยากจัดโปรให้มันซื้อง่ายขายคล่องเนี่ยดูดิ เอาไปเลยสองต้นเนี้ยเอาไปเลยสองพันค่าส่งให้บางโตสามร้อยนะส่ง ส่งหลังปีใหม่นะส่งวันที่สองพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะครับพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งจองไว้ก่อนกักไว้ก่อนอะไรไม่เอานะพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งแล้วไปส่งหลังปีใหม่ถ้าใครยังไม่พร้อมโอนแม่อะไรก็ยังไม่ต้องสั่งนะครับ ไม่ใช่แบบว่าให้ส่งวันที่สองเดี๋ยววันที่สองฉันโอนให้ไม่ไม่เอาไม่รับแบบนั้นพร้อมโอนแล้วค่อยสั่ง นะครับนี่สองต้นนี้ใครจะเอาใหญ่มากเต็มสองปี๊บเลย แล้วก็ต้นลูกไม้ดอกเหลืองนี่ที่ตอยักษ์ห้าเสาธรรมชาตินี่ ตอยักษ์ห้าเสาธรรมชาติ ขอสองพัน เออขอสองพัน โหมันใหญ่จริงอ่ะ เออ เออ ก็ ก็ ขอสองพันเนาะขอสองพันใครจะเอาก็เอาไป นะครับต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยดอกตัวเนี้ย ดอกเหลืองลูกไม้ตัวเนี้ย เนี่ยดอกเหลืองลูกไม้ตัวเนี้ยเนี่ย มันสวยจริงๆนะเนี่ย เนี่ยนี่ไงบานแล้วบานแล้วนี่ไงบางโตก็รอมันบานเนี่ย เนี่ย อ่ะให้เห็นเลย อันเนี้ยมันต้องขายสามพันนะครับบางโตขายแค่นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยสวยจริงๆไม่ได้สวยเล่นนะอันนี้สวยของจริงเลยนี่สวยของจริงเลยนี่นี่ขนาดย้อนแสงนะเนี่ย เนี่ยขอสองพัน ค่าส่งก็ขอสองร้อย อืมค่าส่งขอสองร้อย ใครจะเอาควบสามต้นเนี้ยก็ขอแค่สามพันห้าไงเนี่ย ใครจะเอาควบเนี้ยก็ขอสามพันห้าแต่ใครจะเอาต้นนี้ต้นเดียวขอสองพันค่าส่งขอสองร้อยแต่ใครจะเอาควบอย่างเงี้ยก็ขอสามพันห้าอ่าค่าส่งก็ ขอสี่ร้อยใช่ไหมเนี่ยค่าส่งสามต้นเนี้ยขอสี่ร้อยดอกมันสวยจริงห้าเสาธรรมชาติด้วยตัดทดสองมีดแล้วสวยมากนะครับนี่ นี่แล้วตอลีลาแนวบอนไซนี่ไม้บอนไซอ่ะนี่ ดูน้องดอกแดงนี่ เนี่ยสวยมากต้นเดียวพันหนึ่งสองต้นพันห้านะ นี่ไงนี่ไงบอกบานแล้วเนี่ย เมื่อเช้าก็ขอบคุณพี่ตุ๊กมากเลยมามาจะไปบ้านแพ้วบ้านอยู่พระประแดง ก็มาเอาต้นใหญ่ต้นนั้นไปละบางโตคว่ำกระถางไว้บางโตจะเอากระถางนั้นใส่ให้เขาปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้มันติดกระถางสิบหก บางโตก็เลยต้องไปนั่งรื้อหาไอ้กระถางก้นลึกใบใหญ่สุดที่บางโตมีก็ติดอีกก็ติดขอบ ก็ขอขออภัยพี่ตุ๊กจริงๆมันมีกระถางแค่เท่านั้นจริงๆ หรือยังไงมันก็ได้เท่านั้นน่ะคือตอนแรกจะเอากระถางน่ะมันบางโตมีกระถางจานก็คือไซส์นั้นใช่ไหมไม่ได้มันติด ติดขอบลงไม่ได้บางโตก็เลยต้องมาหากระถางก้นลึกใบใหญ่ๆแต่มันก็กระถางมันก็ไม่นั่นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปถึงที่นู่นเดี๋ยวเขาไปหากระถางใหญ่ๆใส่เอา เพราะว่าตอนแรกเขาจะเอากระถางไปบางโตบอกขอค่ากระถางบางโตเหอะกระถางมันใบละพันกว่าบาทให้ค่ากระถางบางโตเฮ้อเขาก็บอกโอ้โหกระถางแพงนะมันแพงของจริงนะครับบางโตก็เลยแบบเออเปลี่ยนใส่กระถางพลาสติกไปให้เขา อืมก็เขาก็เอาไปแล้วมันแบบกระถางใหญ่สุดของบางโตแล้วสิบแปดนิ้วหรืออะไรเนี่ยแหละ ติดขอบแบบลงไปแบบติดขอบเขาบอกโอ้โหมันไม่มีใหญ่กว่านี้มันไม่มีแล้วพี่กระถางพลาสติกผมอะสิบแปดนิ้วก็ใหญ่สุดแล้วก้นลึกอะ มันมีอยู่ใบนึงอะใบนึงแตกด้วยอะอืมก็เลย ก็ขออภัยพี่ผมบางโตไม่มีไม่มีกระถางไซส์ใหญ่แบบพอ คือไม้สองปี๊บอะ บางต้นอะมันใส่สิบหกไปที่ส่งไปถึงพี่ๆเพื่อนๆอะพอมันมันกดลงมันต้องกดลงไปลึกแต่ว่าเนี่ยเขาจะเอาไปเลี้ยงต่อเลยเอาไปโชว์เลยบางตัวก็ต้องยกโขดขึ้นมาให้เขาหน่อยนึงมันก็เลยติดขอบถ้ายกกดลงไปมันก็ไม่ติดขอบแต่ว่ามันไม่สวยงามมันก็จะดูเล็กๆไง บางตัวก็เลยเปลี่ยนเอากระถางใบใหญ่ให้เขาไป นี่ต้นนี้ต้นหนึ่งดอกสวยมาก นี่ขอพันบาทค่าส่งร้อยเดียวเนี่ยสองต้นเนี้ยเอาไปพันห้าไป สองต้นเนี้ยเอาไปพันห้าไปเนี่ย เออสวยนี่ไงนี่ ตัวดอกแดง คือตรงกลางเป็นแดงไส้ขอบขอบเป็นชมพูเห็นป่ะไส้กลางเป็นขาวเนี่ย เนี่ยดูตอสวยมากเนี่ย เนี่ยดอกสวยตอสวย หุ่นดีอ่ะเนี่ยดูดิอันนี้ตัดทดมีดหนึ่งปล่อยกิ่งยังไม่ได้ตัดทดมีดสองเพราะดอกมันมา เนี่ยขอพันบาทแล้วก็อันนี้อีกนี่แดงลูกไม้ของตัวเองสวยมาก โคตรใหญ่ ใช้ได้เลยนี่ เนี่ย สองต้นพันห้า ต้นเดียวพันหนึ่งโคตรใหญ่มากนะครับนี่อยู่ในกระถางสี่สิบเซนแนวบอนไซเนี่ย อันนี้ต้นหนึ่งอันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่แนวบอนไซเหมือนกันอันนี้พวกนี้บางตัวจะจะทำโดยเฉพาะนี่เห็นป่ะแดงอุดมทรัพย์พอเอามาทำไม้แนวบอนไซบางตัวจะเลือก ตัวที่มันมันเสียบนานแล้วไง ไอ้พวกนี้มันเสียบ คือตัวแดงอุดมทรัพย์ใบใหญ่มันยังไม่มีมันมีแต่ใบเล็กใบเล็กก็คือเหมาะสำหรับไม้แนวบอนไซอันนี้ก็ยังก้ำกึ่งนะเนี่ย เนี่ย จะกินปุ๋ยขี้ไก่อะยังไงใบมันก็ใหญ่เนี่ย แดงอุดมทรัพย์นี่ ตอใหญ่มากสวยอันนี้ก็ขอพันหนึ่งอันนี้เป็นดอกแดงเนี่ยแดงแบบต้นนู้นอะ ลูกไม้ต้นนู้นอะที่แดงคล้ายๆอะไรนะแดงคล้ายๆกินนารีเนี่ยอันนี้อีกต้นหนึ่ง อยู่รากเลยนี่เปิดรากให้เห็นเลยเนี่ยเนี่ยสองต้นนี้ก็ขอพันห้า ใครจะเหมาทั้งหกต้นเนี้ยบางโตเท่าไหร่พันห้าสามพันสี่พันห้าบางโตขอสี่พันหกต้นนี้นะ ใครเหมาหกต้นเนี้ยบางโตขอแค่สี่พันค่าส่งก็ให้บางโตร้อยห้าสิบสามร้อยค่าส่งให้บางโตสี่ร้อยแล้วกันหกต้นนี้ นะครับใครชอบทักมา ใครชอบทักมานะครับเท่ากับว่าไม้นี่นี่ไม้ปี๊บดูดิแดงดอกใหญ่สวยไหม เนี่ยสวยจริงไม่ได้สวยเล่นนี่เอานี่ ดูดิต่อเล่นรากนี่นี่ ห่อซับสวยไม้ปี๊บโคตรสวย นี่ สวยมากโคตรสวยมากนี่รากดอกสวยมากนี่ดูดิ อันนี้อันนี้ดอกสีเหลืองทองแบบแบบตะเกียะแบบตะเกียะเนี่ย นี่ดู ลูกไม้ นี่ดูลูกไม้ลูกไม้เยอะหนึ่งม่วง อันนี้คล้ายๆระฆังทองเนี่ยตอสวยเนี่ย แปดต้นเนี้ยบางตัวเอาแค่สองพัน แปดต้นนี้เลยนะอันนี้ต้นละสี่ร้อยสามต้นพันนะแปดต้นเนี้ยบางตัวเอาแค่สองพันหมดหมดช็อตนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นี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 ่อันนี้ขอต้นละห้าร้อยนะเนี่ย อันนี้ขอห้าร้อยพวกนี้ไซส์ใหญ่ไม้เลี้ยงนานแล้วกันเนี่ยเนี่ยดูดิ ใหญ่มากนี่ดูม่วงนี่ นี่ชมพูทรัพย์เจริญเนี่ย ห้าต้นเนี่ยขอพันห้า ห้าต้นเนี่ยขอพันห้าค่าส่งก็ขอสองร้อยนะ เนี่ยใครจะเหมา อันนี้มีสามสีอันนี้ลูกไม้อันนี้ไอตัวดอกเหลืองอมชมพูเนาะนี่ชมพูทรัพย์เจริญแล้วก็อันนี้ลูกไม้ต้นนี้นี่นี่ดอกสวยมากเนี่ย เอาต้นนี้ต้นเดียวขอสองพันถ้าใครเหมาสามต้นเนี้ยขอสามพันห้าเออขอแค่นั้นเท่ากับลดลดแหลกเลยลดต้นนี้ห้าร้อยลดต้นนู้นเนี่ยลดต้นละห้าร้อยเลยใครจะเอาสามต้นนี้บางตัวขอสามพันห้าค่าส่งสี่ร้อยใครจะเอาสองต้นนั้นบางตัวขอสองพัน ค่าส่งก็เท่าไหร่นะสามร้อยใช่ไหมใครจะเอาต้นนี้ต้นเดียวก็ขอสองพันอุ้ยมันย้อนแสง อืม นี่สี่ต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบนี่สี่ต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบแล้วก็มีไซส์ข้างหลังนี่ดูดิ ต้นใหญ่มากนี่ต้นละห้าร้อยสามต้นพันนี่ต้นละห้าร้อยสามต้นพัน แล้วก็ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนี่บางโตลงเลขไว้เนี่ยสวยๆเลยต้นละสามร้อย เออต้นละสามร้อยใครจะเอาทักมา แต่เมื่อเช้าก็พี่พี่ตุ๊กเอาไปต้นหนึ่งเนาะเนี่ย เนี่ยดอกสวยๆเลย ก็ใครจะเอาสิบต้นน่ะ ใครจะเหมาเนี่ยสิบต้นเนี่ยต้นเดียวสามร้อยนะค่าส่งต้นละแปดสิบนะ ใครจะเหมาสิบต้นบางโตขอแค่สองพันเออ เนี่ยใครจะเหมาสิบต้นเนี่ยที่บางโตลงคลิปเมื่อเช้าเนี่ยสิบต้นเนี่ยโอ้โหต้นมันใหญ่ บางโตขายราคาเอาไปขายต่อพูดง่ายๆเนี่ยใครจะเหมาสิบต้นเนี่ยบางโตขอแค่สองพัน ค่าส่งก็ให้บางโต สามร้อยนะเออค่าส่งให้บางโตสามร้อยเนี่ยใครจะเอาสิบต้นเนี่ยต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่เลยแหละเนี่ย เบ่งเต็มพวกนี้ไม้เลี้ยงเก่า นะครับเท่ากับว่าต้นเนี่ยมีมี มีแดงอุดมทรัพย์ที่ทำบอนไซเนี่ย ที่ทำแนวบอนไซต้นนี้ พันห้า แล้วก็อันนี้ไอ้ดอกไอ้ไอ้ดอกอัฟแตกเนี่ยก็คือไอ้ไอ้ที่มันมีชมพูเป็นม่วงแล้วก็เป็นเหลืองแล้วเป็นขาวเนี่ยเหมือนงานปะติดอะไอ้นี้คือดอกแบบ คนละคนละโทนคนละที่เลยมันมันดันมาอยู่ในดอกเดียวกันเนี่ย นี่ก็พันห้า อันนี้ก็พันห้า นี่อันนี้ก็พันห้า เออ อันนี้สองสีก็พันห้าอันนี้ก็พันห้า อันนี้ก็พันห้าโอ้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอบานหน่อยนี่นี่ก็พันห้านี่ เนี่ยพวกเนี้ย พวกเนี้ย เนี่ย ใครสั่งสักสัก สักสี่ต้นอ่ะบางโตคิดสี่พันลดเลยต้นละห้าร้อยโอ้โหลดต้นละห้าร้อยก็ โอ้โหเยอะแยะแล้วนะครับบางโตลดเลยแต่ต้นสองต้นบางโตก็ขอราคานี้นะ อ่ามีสองต้นนั้นนะบางโตปล่อยออกเลยเพราะว่ามันอยู่ฝั่งนั้นแล้วเดี๋ยวบางโตเอาไม้ใหม่ขึ้นบางโตอยากอยากขาย ก็ พวกนี้มันใหญ่ โอ้จัดโปรปีใหม่เนาะจัดโปรปีใหม่มา วงมาละกันเออวงมาละกัน เออเอาจัดโปรปีใหม่ไม่ต้องต่อบางโตนะ เออค่าส่งเหลือบางโตโอนคืนเอาเอาสามต้นมาสามพันไป เออไม่ต้องสี่ต้นหรอกเดี๋ยวคนบอกว่าโอ้โหสี่ต้นเยอะไปปลูกไม่ไหวเอาสามเอาสามต้นมาสามพันไปเนี่ยพวกเนี้ยต้นละพันห้าเนี่ย ก็เท่ากับว่าซื้อสองต้นแถมต้นหนึ่งเลยนะ เนี่ย ต้นไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ย เนี่ยกระถางสิบหกใส่ไม่ได้อ่ะ <laughs> ติด โอ้ยเวอร์วังมากเลย เมื่อเช้าก็เขินเลยคือแบบแหมเหมือนโปรอ่ะผมเปลี่ยนกระถางอ้าวลงไม่ได้ <laughs> ต้องเดินไปหากระถางใหม่ แบบอ้าวเหรออะไรเงี้ย <laughs> คือแบบบางทีบางทีบางโตก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบมีแบบ ไม่ได้เป๊ะไปทุกเรื่องบางทีเราก็อ้าวไม่ได้อะ <laughs> ก็ก็พูดไม่ออกเหมือนกันก็แบบมันก็อย่างนั้นจริงๆอย่างเงี้ยใครให้ใส่กระถางนี่เศร้าเลยนะหากระถางไม่ได้เนี่ยบางโตบอกเลยต้องเอากระถางพวกสิบแปดนิ้วยี่สิบนิ้วที่เป็นก้นตื้นอ่ะใส่ให้แน่นอนแต่ว่าอันนี้พี่พี่ณัฐวุฒิรับแล้ว ก็ไม่เป็นไรอันนี้ถอนส่งเดี๋ยวส่งหลังปีใหม่ส่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่พี่ณัฐวุฒิบอกว่าให้เลยปีใหม่ไปก่อนแล้วค่อยส่งไม้ให้เขาอันนี้ลูกค้ารับแล้วนะ แล้วก็ต้นชมพูลูกไม้ตรงนั้นต้นหนึ่ง อ่ะพวกเนี้ยต้นละพันห้ามาสามต้นสามพันไปค่าส่งก็เอามาสี่ร้อยไป เออค่าส่งเอามาสี่ร้อยไปมันต้นละโอ้โหค่าส่งต้นเดียวแม่งเอาเรื่องสองร้อยเจ็ดสิบ พวกเนี้ยค่าส่งสองร้อยเจ็ดสิบ ถูกหน่อยก็ร้อยกว่าบาทถูกหน่อยก็สองร้อยอ่ะนี่ต้นหนึ่งนี่รูบี้เลิฟนี่แต่กำแพงเศรษฐีนี่ นี่ต้นเดียวพันห้า ไป เนี่ยสามต้นเอามาสามพันไปสั่งก่อนได้ก่อนไม่มีจองไม่มีกั๊กส่งหลังปีใหม่นะนี่ สวยเวอร์เนี่ยใหญ่มากเนี่ยไอ้นี่ไอ้ดอกตัวแปลกเนี่ย พอไอ้ดอกตัวแปลกที่มึงโตรู้สึกหวือหวาเนี่ยจะไปยากเนี่ย จะไปยากเลยคือแบบมันดูแล้วมันแปลกไงพี่เพื่อนๆจะแบบอ้ามันแปลกนี่ไว้ก่อน แต่บางโตชอบแบบเนี้ยชอบนำเสนอไอ้อย่างเงี้ย เนี่ยไม้บางโตมันจะเป็นลูกไม้ซะเยอะเป็นไม้ตลาดไม้อะไรไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยรูบี้เลิฟไม่ค่อยมีใครมีหรอกบางโตก็มีมีอยู่สองสามต้นละ ตอนนั้นมีไซส์นี้ก็มีสองต้นใช่ไหมใครเอาไปต้นหนึ่งแล้วอีกต้นหนึ่งก็ของพี่อะไรนะ พี่อะไรเอาไปนะพี่แขกเอาไปอีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งเนี่ยหมดละหมดละต้นนี้ไม่มีละคือสุดท้ายละ มันจะมีแค่ประมาณห้าต้นแหละนี่แล้วก็นี่มี Ruby Love ต้นใหญ่เนี่ย ใครจะเอาเนี่ยดอกสวยมากเนี่ย นี่ อยู่ในตอยักษ์มันก็เลยใหญ่อย่างนี้นี่ อันเนี้ยขอตอนเนี้ยแปดพันแต่ก่อนขอหมื่นห้าใช่ไหมขอตอนเนี้ยแปดพันค่าส่งห้าร้อยนะมีกิ่งของตอด้วยนะดูกิ่งของตอยังสวยเลย เนี่ยมีกิ่งของตออยู่ตรงนี้ไม่ได้ตัด ปล่อยมันเข้าพุ่มแล้วนี่สวยมาก ต้นนี้ขอพันห้า เนี่ย สามต้นขอสามพันเอาไปเลยเนี่ยดูอะไรต้นละพันห้าเนี่ยแล้วก็ไอ้พวกพวกไซส์ต้นละพันเนี่ย ไซส์ต้นละพันเนี่ยเนี่ยบางโตก็บางโตก็บอกไว้นะหมดเวิร์กเนี่ยเนี่ยหกต้นเนี่ยขอห้าพันเพราะพวกนี้กำไรน้อย เพราะจริงๆแล้วมันต้องขายพันห้าหมดแล้วบางโตถือว่ากิ่งเพิ่งตัดเพิ่งทดยังไม่ใหญ่เต็มที่บางโตก็ขายพันเดียว นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยรอรอกิ่งไอ้รอโขดอีกสักสามสี่เดือนเนี่ยถ้าไม่มีใครรับเดี๋ยวบางโตก็ขึ้นพันห้าได้ละ มันใหญ่ไวอ่ะเนี่ย รอหน่อยเดียวรอสามสี่เดือนแต่ว่าอันนี้จริงๆมันขึ้นได้แล้วแหละแต่บางโตแบบขายพันหนึ่งไปแล้วไม่อยากเปลี่ยนราคาแล้ว นะครับเนี่ยเนี่ยหกต้นเนี่ยขอแค่ห้าพัน ดูเดี๋ยวไม้แนวบอนไซเนี่ย มันใหญ่มากนี่กระถางหกสิบเซนนะถ้าขึ้นกระถางสองปีแบบจะดูเต็มเลยอันนี้คือกระถางหกสิบเซนที่ใส่พวกชฎาเพชร ที่ใส่พวกเพชรหน้าวังที่ใส่อะไรที่บางโตขายต้นละสามสี่พันเนี่ยคือกระถางไซส์นี้นะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบโอ้ต้นไม้ต้นเล็กเลยไม่ใช่อันนี้คือกระถางใหญ่หกสิบเซนน่ะ เออกระถางใหญ่หกสิบเซนเนี่ยหกปีประมาณไซส์พวกเนี้ย บางโตเอามาขึ้นเพราะมันไม่มีที่ขึ้นบางโตก็อยากขายของเนี่ยหกต้นเนี้ยบางโตขอแค่ห้าพัน หกต้นเลยนะให้หกต้นเลย เนี่ยหกต้นเนี้ยบางโตขอแค่ห้าพันค่าส่งก็ให้บางโต สี่ร้อยพอเนี่ยบางโตขายถูกๆแล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย ห้าต้นต้นนั้นน่ะห้าต้นต้นนั้นเนี่ยห้าต้นเนี่ยห้าต้นนี้นะ ห้าต้นเนี้ย เนี่ยห้าต้นเนี้ยบางโตก็ขอแค่สี่พันโหแล้วแต่ละต้นดูดิห้าเสาธรรมชาติบางโตทำไม้นี่ไม่ได้ว่าสักแต่จะทำนะมันมีมันมีลูกเล่นของมันด้วยมันมีความงามเนี่ย เนี่ยดูดิห้าเสานี่ดูที่คล้ายๆไอไออะไรนะ คล้ายๆ กินนารีอ่ะแดงกินนารีอ่ะเนี่ยเห็นปะแต่เป็นสองชั้นเป็นลูกไม้แบบเดียวกับไอ้ต้นใหญ่ต้นนั้นอ่ะเนี่ย เนี่ย แล้วก็นู่นอีกสองต้นเนี่ยห้าต้นเนี้ยขอสี่พัน ค่าส่งก็ขอสี่ร้อยนี่แล้วก็ตรงนี้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้นเนี้ยขอแค่ห้าพัน แถมฟรีเลย อุ้ยแปดต้นนี้ขอหกพันเออแปดต้นนี้ขอหกพันนี่ แปดต้นนี้ขอหกพันค่าส่งขอหกร้อยมันใหญ่มาก แล้วก็แปดต้นตรงนู้นก็ขอหกพัน ไซส์ใหญ่ๆเลยไม้ใหญ่ๆ ไม้สวยๆวันนี้ก็ พี่ตุ๊กบอกว่า ต้นนี้สวยมากชื่ออะไรบอกชื่อชฎาเพชรบอกมีอีกไหมมีอีกไหมแบบนี้บอก ชฎาเพชร มีแต่ต้นใหญ่ๆก็พี่สาครเอาไปหมดแล้วไงมันมีอีกต้นนึงก็มันมีอีก ห้าสิบหกสิบต้นก็เป็นไซส์กระถางเล็กอะ บางโตก็ลังยังไม่ขึ้นขายใครชอบชฎาเพชรน่ะก็ทักมาบอกบางโตไว้แล้วกันหลังปีใหม่ประมาณกลางๆมกราบางโตจะเอาขึ้นขายไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะ ก็ต้นไม่เกินสี่ห้าร้อยหรอกนะครับก็ไปเลี้ยงมันได้อย่างเงี้ยแต่กว่าจะได้อย่างเงี้ยมันนานนะมันมันไม่ใช่แบบว่าสวยเดี๋ยวสวยเดี๋ยวนี้เลยไม่ใช่นะอันนี้บางโตเลี้ยงมานี่สิบกว่าปีนะอันนี้คือพ่อครึ่งปลูกขึ้นไป นะครับแล้วก็มีไม้แคะนี่ใครชอบไม้แคะนี่นี่ชุดที่ชุดที่สามเนี่ย ห้าต้นสี่ร้อยค่าส่งถอนต้นส่งแปดสิบบาท นี่ชุดที่สี่ห้าต้นสี่ร้อยถอนต้นส่งแปดสิบบาทเนี่ย สิบต้นแถมสองแล้วกันเนี่ยชุดที่สองเนี่ยชุดที่สอง ห้าต้นสี่ร้อยเนี่ยชุดที่สองเนี่ยถอนต้นส่งนะแปดสิบบาทส่งทั้งกระถางห้าสิบเออร้อยห้าสิบเนี่ย ชุดที่หนึ่งเนี่ยใครชอบไม้แคะ พวกนี้จะเลี้ยงเอาเอาความละเมียดเรารายละเอียดเนี่ย นะครับก็ นี่อีกนะ ดูดิ อะไรนะต้นมันเบ่งเร็วอะ เอียงแล้วเห็นไหมตอนขึ้นปลูกยังไม่เอียงเนี่ยมันเอียงเอียงไม่ใช่อะไรนะ รากมันดันเพราะกระถางมันตื้นอันนี้ถือว่ากระถางตื้นนี้โขดเยอะมากเนี่ย ม่วงไต้หวันห้าเสานี่ขอสองพัน แล้วก็ตัวนี้อุ้ย ตัวนี้ก็สวยนี่ดอกตัวนี้ นี่ก็ขอสองพัน แล้วก็ขาวเนื้อนวลขอสองพัน สามต้นเนี้ยขอห้าพันค่าส่งก็ หกร้อยแถมฟรีม่วงแดงเดี๋ยวพาไปดูม่วงแดงม่วงแดงต้นเดียวเอาพันห้านะ นี่ม่วงแดงตัวนี้ สวยเวอร์ไหมนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้โดนกระแดดให้โดนกระแดดนี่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  นี่ สวยมากเนี่ย ใครจะเอาม่วงแดงต้นเนี้ย ขอพันห้าตอนี่มึงโตยกยกโขดขึ้นมาให้เห็นไงมันเลยทิ้งใบนี่เห็นปะ มันเป็นลาน้ำค้างด้วย นะครับเนี่ยไม้ธรรมชาติ มันก็จะสลัดอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมนะครับมันเป็นธรรมชาติมันเนี่ยหมดดอกรอบนี้ก็อุ้ยไม่ต้องตัดทดแล้วเนอะมันแตกพุ่มแล้ว ปล่อยเลยเดี๋ยวมันจะใหญ่กว่านี้เร็วมาก เนี่ย ก็ใครเอาสามต้นนั้นนะบางโตขอแค่ห้าพัน เนี่ยสามต้นนั้นนะขอแค่ห้าพันบางโตแถมต้นนี้ฟรีให้ต้นหนึ่งแถมฟรีเลยนะโปรโมชั่น ใครเอาต้นเดียวก็ต้นละสองพันค่าส่งต้นละสองร้อย ใครเอาทั้งสามต้นก็แถมต้นนี้ฟรีให้ต้นหนึ่ง นะครับ ก็จัดโปรโมชั่นไปนะครับบางอย่างเนี่ยบางโตขายถูกบางโตก็ไม่ได้จัดโปรไม่เติมไม่อะไรให้แล้วเพราะบางโตขายถูกมาก บางอย่างเนี่ยคือว่าขายปล่อยออกไปเนี่ยก็แถมฟรีไปเป็นโปรโมชั่นปีใหม่อย่างใครๆหลายๆคนซื้อต้นไม้บอกโอ้ซื้อตั้งเยอะแยะไม่แถม ลดราคาพิเศษให้แล้วอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยสามต้นอ่าเอาสามพันอย่างเงี้ยบางโตแถมอะไรไม่ได้แล้วเพราะกำไรมันเบ็ดเสร็จแล้วเหลือประมาณไม่ถึงประมาณเต็มที่ก็สามร้อยนิดๆแถมไม่ไหวแล้วเออแถมไม่ไหวแล้วแต่ถ้าอันไหนบางโตที่มองแล้วว่าเออมันพอได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบางโตขายต้นละห้าร้อยใช่ไหมเนี่ยต้นละสี่ร้อยหรือห้าร้อยเนี่ย เออสามต้นพันแต่บางโตก็บอกสี่ต้นพันคือตีแถมไปเลยอีกต้นนึงเนี่ยจะได้ออกไป แล้วก็ไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วบังโตขายอยู่ต้นเดียวสามร้อยค่าส่งแปดสิบใช่ไหมใครจะเหมาสิบต้นบังโตก็ขอแค่สองพัน เออขอค่าส่งให้บังโตสามร้อยแล้วแม่งไม่ต้องกลัวว่าไม้มันจะเล็กไม้มันใหญ่ คุ้ม มีที่ไหนอะไซส์นี้ขายต้นละสองร้อยอะไม่มีหรอกใหญ่มากดูดิ นี่ นะครับใครชอบก็ทักมาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาขายกันเท่าไหร่อะสองพันกว่า ใช่ไหมเนี่ยสองพันห้าสามพันด้วยยกโขดอะไรหน่อยเนี่ยใส่กระถางหรูๆหน่อยบังโตขายอยู่พันห้า เอาสามต้นบังโตขอแค่สามพันเอง บังโตขายถูกเพราะนั้นไม่ต้องกังวลว่าของบังโตจะเป็นยังไงคือของบังโตแล้วก็แต่ละต้นนี่เป๊ะ แล้วก็เนี่ยขายปล่อยเนี่ยใครจะขับรถมาเอาเนี่ยบังโตขอหมื่นเดียว ค่าส่งไม่มีนะมาเอาไปมาเอาไปเอาคนมายกเอาสามสี่คนนะต้องยกแล้วก็ปิกอัพมันใส่ไม่ได้นะถ้าปิกอัพมีหลังคาต้องนอนไปถ้าไม่มีหลังคาก็ต้องห่อหัวไปก็เอาสแลนเอาอะไรมาหน่อยหรือไปอย่างนี้เลยก็ได้ มันมันขับเร็วไม่ได้อยู่แล้วไปอย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็เนี่ยดูดิ หมื่นเดียวไม่ไม่ไม่ลดราคาแล้วนะบังโตขายอยู่สี่หมื่นเนี่ยบังโตเอาหมื่นเดียวก็คือวาสนาบังโตไม่ถึงอ่ะ ใครที่วาสนาถึงเป็นคู่กันก็เอาไปมีต้นเดียวนะครับเพราะว่าเป็นสีทองอย่างนี้หาไม่ได้แล้วเพราะยักษ์ญี่ปุ่นมันจะเป็นเขียว มันจะเป็นสีเขียวมันจะไม่เป็นสีทอง หาต้นแบบนี้ไม่ได้แล้วมีต้นเดียวนะครับนี่แล้วก็อันนี้ไม้เพาะเม็ด แดงอุดมสุขนี่ก็ขอแปดพันขอเจ็ดพันก็พอบังโตขออยู่ตอนแรกหมื่นหนึ่งไม่มีใครเอาบังโตขอเจ็ดพันก็พอเนี่ยยกกระถางไปด้วยเนี่ยมาเอาไปเองนะไม่ส่ง แล้วก็บรรณาต้นนี้ขอสี่หมื่น ขอสามหมื่นก็ได้นะครับแต่ค่ากระถางให้บังโตนะสี่พันสามเนี่ย นะครับแล้วก็รูบี้รูบี้เลิฟต้นนี้ขอแปดพันกระถางไม่ให้นะกระถางสามพันห้าใครจะเอากระถางแต่ถ้าใครไม่เอากระถางก็บอกว่าจะให้ส่งก็ค่าส่งห้าร้อย ถ้าใครจะมาเอาที่ร้านก็เดี๋ยวบังโตเปลี่ยนใส่กระถางแปดสิบเซนอันนี้ให้ นะครับมันก็จะลอยๆหน่อยเนาะก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันมีเท่านี้จริงๆ นะครับเพราะกระถางเนี่ยบังโตซื้อมาสามพันห้ามันเป็นกระถางโบราณมันไม่ได้กระถางใหม่เป็นกระถางเมื่อสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วเขาเก็บไว้บังโตไปขอซื้อเข้ามานะครับก็ต้องให้บังโตไม่ใช่ว่ากระถางพวกนี้ไม่ใช่ว่าพอมันเก่าหรือโบราณหรืออะไรแล้วอายุเยอะแล้วมันจะไม่มีราคานะ มันแพงขึ้นมันมีกระถางมังกรห้าห้าเล็บอะมังกรห้าเล็บของบังโตมีอยู่ใบสองใบไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ให้ใครไปคือไปทั้งต้นไม้อะบังโต คือให้เขาไปอะให้ให้ไปด้วยอะเพราะว่า รู้สึกจะอยู่ที่บ้านพี่เกสรหรือไงนี่แหละเป็นเป็นผู้มีพระคุณของบังโตช่วยบังโตตอนที่บังโตเจ๊งร้านข้างนอกอ่ะ เขาช่วยบังโตให้มาอยู่ร้านข้างในถ้าไม่ได้เขานะแล้วก็อีกสองสามท่านนะบังโตแย่เลย นะครับเจ๊งร้านไม่มีตังค์เหลือสักบาทเลยนะเจ๊ง เขาก็เอาตังค์มาให้บังโตแล้วก็ ช่วยให้บังโตฟื้นพลิกฟื้นคืนร้านนี้บังโตยังคืนตังค์เขาไม่ครบเลยนะครับแล้วก็อีกหลายหลายท่านที่บังโตคืนตังค์เขายังไม่ครบเลยบังโต มันมันมัน มันค้าขายไม่ได้ดังที่เราต้องการอ่ะบางทีเรื่องเรื่องในความฝันกับชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันอ่ะ เพราะนั้นบังโตก็ ต้องตื่นจากฝันอ่ะบังโตบางทีบางอย่างมันต้องตื่นจากฝันอ่ะเพราะว่าฝันแล้วมันไม่ได้อ่ะ เออเราก็ ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรเพราะนั้นมันตื่นจากฝันแล้วมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็เหนื่อยหน่อยเนี่ย ขอแปดพันเองค่าส่งก็ขอห้าร้อยใครจะมาเอาที่ร้านก็เดี๋ยวเปลี่ยนใส่กระถางใบนี้ให้ นะครับใครจะเอากระถางใบนี้ก็ขอ สามพันห้าร้อย นะนะครับแล้วก็ต้นนี้หน้าวังตัวแตกปะการังเนี่ยหน้าวังใบฟ้าตัวเก่าเนี่ยกิ่ง กิ่งเป็นเป็นหินแล้วนะดูดิ กิ่งเป็นหินแล้วเนี่ยไม่มีเครื่องปลูกหมดแล้วนะเนี่ยดู ไม่ได้เติมอะไรเพราะว่าเติมแล้วเดี๋ยวมันใหญ่มากเดี๋ยวเอาไม่อยู่ ก็บางตัวขายปล่อยออกไปเลยใครจะเอาก็เอารถมาใส่เอานะหมื่นเดียว หมื่นเดียวจากสามหมื่นเหลือหมื่นเดียว นะครับจากสามหมื่นเหลือหมื่นเดียวนะครับใครจะเอาก็เอาไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เรายากลำบากนะครับผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามแล้วก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ